ขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป เป็น ประเพณีปฏิบัติ ที่ คณะสงฆ์ ซึ่งรวมทั้ง พระภิกษุสมณเณรและก็ แม่ชีที่อยู่จำพรรษา ได้มาประชุมพร้อมกันเป็นมหาสมาคม ครั้งใหญ่สุดในรอบปี คือวันอธิษฐานเข้าพรรษา ก็จะยกเว้นผู้ อาพาธหรือมีกิจจำเป็นจริงๆที่ ไม่ได้มาอยู่ใน มหาสมาคมนี้ แล้วก็จะ ถือโอกาส พบปะกับท่านทั้งหลายนอกจากกิจกรรมที่ เพิ่งจบไปก็คือการแต่งตั้ง ประธาน องค์การสององค์การ เจ้าคณะและก็เลขานุการผู้ช่วยเลขานุการวัด ซึ่งตั้งในวันนี้เพราะว่าจะได้รับรู้รับทราบ ร่วมกัน และในโอกาสนี้ ก็จะได้ พูดถึงนโยบายของวัด ซึ่งมีการปรับ เพราะมีความเปลี่ยนแปลง ของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง เช่น การมรณภาพของท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติดิลก ประธานองค์การปกครอง ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญ ทำให้มีการขยับขยาย ผู้มาดำรงตำแหน่งแทน สองตำแหน่งในฐานะประธานองค์การ ดังที่ทราบแล้ว และก็ตำแหน่งเจ้าคณะ ตำแหน่งเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็มี แนวนโยบายที่เกี่ยวข้อง ที่จะขอให้ท่านประธานใหม่ ท่านเจ้าคณะ และคณะสงฆ์ได้ รับทราบและถือปฏิบัติ ร่วมกันตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบ ต่อทุกรูปทุกคน ก็คือ สภาวะผ่อนคลาย ของการแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า ที่ว่าผ่อนคลายก็หมายถึงนโยบายของรัฐบาล เปิดให้ต่างประเทศเข้ามามากขึ้น เกือบจะปกติ แต่การระบาดยังไม่ได้ ยังไม่ได้หมดไป เพราะฉะนั้นแม้เราจะเปิดวัดก็ต้อง มีความระมัดระวัง โดยเฉพาะพระเถระที่ มีกิจจะต้องโดนตรวจ โควิดบ่อย อย่างผมในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาตรวจทุกวันเลยนะ เพราะว่า ถ้าเกี่ยวข้องกับราชสำนัก แม้แต่เมื่อวานก็ต้องตรวจสองรอบ เพราะฉะนั้น ก็ต้องใส่หน้ากากไว้ เพราะว่าถ้าตรวจไม่ผ่านเนี่ยมันส่งไปทั่วหมดนะ มัน มันจำเป็นนะท่าน อย่างพระเถระผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน แต่ ที่เล่าให้ฟังนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าวิตกเกินเหตุ แต่จำเป็น แต่ท่านทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะ ผู้มีภาวะเสี่ยง อย่าให้ลงปอด กระนั้นก็ดีนะครับ ท่านที่แข็งแรงที่มีสุขภาพดีก็ขอความร่วมมือ เพราะว่า เราเปิดวัดแล้ว ท่านจะเห็นว่าแม้ขณะประกอบพิธีนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาถ่ายภาพมาอะไรต่างๆ ตลอดเวลา ภาพมันก็ออกไป สิ่งที่เป็นห่วงก็คือวันธรรมสวนะ แปดค่ำไม่ใช่เฉพาะสิบห้าค่ำ วันธรรมสวนะที่เราเปิดโบสถ์ ให้ญาติโยมมาฟัง แล้วก็ พระ ส่วนหนึ่งก็มานั่งพระภิกษุสามเณรก็มานั่งบนอาสน์เนี่ย อยากจะขอความร่วมมือทางท่านประธานองค์การปกครอง และเจ้าคณะว่าไปปรึกษาหารือกันว่า ใน วันธรรมสวนะเนี่ย พระภิกษุสามเณร อยากจะเห็นอย่างน้อยบนอาสน์เนี่ย มาเพื่อนั่งฟังเทศน์จะเวียนกันมาแต่ละคณะหรือว่า จัดผู้แทนแต่ละคณะมายังไงก็ให้ประธานกับเจ้าคณะประธานองค์การปกครองคณะตกลงกัน ส่วนข้างล่างนี่เป็นเรื่องของญาติโยมอยู่แล้ว ซึ่ง บางส่วนราชการใกล้วัดก็จะแวะเวียนกันมาฟังอยู่ แต่ว่า บนอาสนะสงฆ์ไม่ไม่ใช่ว่าเฉพาะ วันเจ้าอาวาสเทศเท่านั้นนะ พระลูกวัดเทศก็จะต้อง มีภาพที่ดีออกมา อันนี้ก็รวมไปถึงการทำวัดสวดมนต์การปฏิโมกข์ก็ไปตกลงกัน นะครับ ฝากทาง ด้านการปกครอง สิ่งที่ การปกครองจะสัมพันธ์กับ การศึกษาซึ่งมันมี การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในบ้านเมืองก็คือ มีการตราพระราชบัญญัติ การศึกษาพระปริยัติธรรมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้สำนักเรียนเนี่ยต้องมี อัตรา ผู้บริหารครูบาอาจารย์ประจำและก็มีค่าตอบแทนในตำแหน่งนั้นๆซึ่งวัดเราก็กำลังได้รับการสำรวจ เพื่อที่สำนักงบประมาณก็จะได้ตั้งงบประมาณ แสดงว่าต้องมีการยกเครื่อง การเรียนการสอนพระปริยัติธรรมทั้งแผนกบาลีและนักธรรม อย่างขนาดใหญ่ทั่วประเทศ ซึ่ง ถ้าเรามีตำแหน่ง ผู้เช่นอาจารย์ใหญ่ ตำแหน่งครู ประจำอะไรต่างๆรับนิตยภัตรับเงินเดือนของเขา แต่ไม่มีผลผลิตคือผู้สอบได้เนี่ย ก็จะถูกเพ่งเล็งว่า ไม่คุ้มกับการลงทุน เพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนก ธรรมและแผนกบาลีเนี่ย ต้องขยับแหละ ไม่ใช่เราขยับเอง ฝ่ายเลขานุการสำนักเรียนก็ทราบดีซึ่งขอฝากประธาน รูปใหม่ลงไปดูเลย ว่า จะต้องมีกี่อัตรา ทั้งฝ่ายบาลีนักธรรม เป็นใคร อย่างไร และนักเรียนด้วยที่จะมาเรียน ทีนี้ที่ผมจะขอ ความร่วมมือฝ่ายปกครองและก็ฝ่ายการศึกษาก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ถือปฏิบัติอยู่แล้วว่าถ้าใครมาอยู่วัดประยุรวงศาวาส ถ้าสอบไม่ได้สักชั้นหนึ่งในสำนักผมไม่เซ็น ใบสุทธิให้ผมถือปฏิบัติอยู่แล้ว ก็จะมาเป็นอาคันตุกะ อาศัยอยู่จนกว่าจะสอบไล่ได้สักชั้นหนึ่ง ซึ่งท่านพิรมเนี่ยทราบดี ถึงเวลาก็ต้องมีรับรองมา แต่ทีนี้ขออย่างนี้ว่า ต่อไปนี้เจ้าคณะทั้งหลาย ประธานปกครองโดยจะรับใครเข้ามาเนี่ยอยู่วัดประยุรวงศาวาส ขอให้ ทราบสัญญัติข้อตกลงว่า ต้องมาสอบไล่ได้ จะนักธรรมหรือบาลีก็ได้ ผมไม่กำหนดชั้นหรอก สักหนึ่งชั้นให้ กับวัดเรา และเจ้าวาดเป็นสิทธิ์ของเจ้าวาดจึงจะลงนามใบสุทธิ รวมถึงสิทธิ์ในการทำพาสปอร์ต ทำสำเนาทะเบียนบ้านอะไรมันจะตามมา ถ้ายังไม่มีหลักฐานว่าสอบไล่ได้ ไม่เซ็นให้ ที่แล้วก็แล้วกันไป และยกเว้น ผู้ได้เปรียญธรรมห้าประโยคซึ่งพ้นเกณฑ์การเรียนในสำนัก หรือมีตำแหน่ง เจ้าคณะหรือตำแหน่งใดๆที่ฝ่าย ปกครองอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะยกเว้นที่ปฏิบัติอยู่ในองค์การต่างๆเนี่ยที่จะยกเว้น แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีตำแหน่งเหล่านั้นเนี่ยผมเซ็นไปหมดแล้วล่ะ นี่พูดถึงรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามา ใบสุทธินะ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้กุฏิของเราเนี่ย มีที่ว่างสำหรับผู้มาศึกษาพระปริยัติธรรม บ้าง ก็ฝ่าย ฝ่ายปกครองฝ่ายศึกษา เพราะว่า มันก็เป็นแนวปฏิบัติอยู่แล้วแต่ถือว่าตอนนี้บ้านไอสถานการณ์มันมันบีบเราอะ ถ้าเราไม่ส่งเสริมการศึกษา มันก็จะถูกเพ่งเล็ง รวมไปถึงทีนี้จะรวมไปถึงการเผยแผ่แล้วครับ การเผยแผ่เนี่ย ผมสะดุดใจมากเมื่อจัดอบรม พระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง รุ่นที่สาม โดย ทางองคมนตรี มาดูเองเลย รุ่นที่สาม มีแต่ต่างวัดมาเข้ารับการอบรม เป็นพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงไม่มีวัดประยุรวงศาวาสสักรูปเดียว แล้วเขาก็พูดยกย่องว่าวัดอยากเป็นนักเทศน์ให้อยู่วัดประยูร อยากเป็นเจ้าคุณให้อยู่วัดพระพูดกรอกหูกัน ผมก็ถาม เลขาแล้ววัดประยูรไปไหนหมด บอกรอฟังถ่ายทอด นอนอยู่กุฏิเจ้าวาดพูดคอแหบคอแห้งนั่นแหละ ผมก็บอกว่าพอกันที ถ้าขืนปล่อยอย่างนี้นะต่างวัดเอาไปกินหมดอะนักเทศน์ต่อไปไม่เหลืออยู่วัดประยูร เนาะ เทศมหาชาติก็มาเรียนไปอนุก็ไป แล้วมันจะสืบสิ่งที่บุรพาจารย์ของเรา สร้างสมมาเป็นร้อยปีได้ยังไงมันจะมาหมดยุคนี้เหรอ ต่างวัดมาเรียนไปหมด ผมก็เลยปรึกษากับทางท่านประธาน ทั้งองค์การเผยแผ่ปกครองสาธารณสงเคราะห์ ว่า ในพรรษาก็ดีหรือทุนเล่าเรียนหลวงก็ดีเนี่ยเราอบรมพระนักเทศในพรรษา เราอบรมนักเทศทุนเล่าเรียนหลวง ถ้าจะเปิดโอกาสให้ พระภิกษุสามเณรของวัดเราเนี่ยไปเข้ารับการอบรมโดยไม่ต้องไปขึ้นฝึกบนธรรมาสน์ให้หน้าแตก เป็นลักษณะเหมือนอบรมบูชาน่ะ ไปเข้าฟังโดยไม่ต้องสอบอ่ะ แปดสิบเวลาของการอบรม แต่ช่วยเรื่องธุรการบ้างอะไรให้มันได้ฟัง อยากจะขึ้น ทดฝึกหัดก็ไม่ว่าแต่ว่า อันนี้ให้เลือกเอาเพราะว่าบางทีอึดอัดใจเสียฟอร์ม ก็ทำเหมือนอุปชาวิสามัญเนี่ยอย่างพวกผมเนี่ยไปอบรมอุปชาเขาไม่ต้องสอบนะแต่ต้องอยู่ให้ครบเนี่ย แล้วก็ได้รับแต่งตั้ง ไม่ว่าจะเป็นนักเทศทุนเล่าเรียนหลวง นักเทศในพรรษาเนี่ยวัดเราให้สิทธิ์ที่ตรงนี้ แต่ข้างนอกไม่ได้นะต้องฝึกทุกรูป ใบประกาศนี้จะมีผลอะไร มันจะมีผลต่อ องค์การศึกษา องค์การปกครอง ต่อไปใครจะเข้าสู่ตำแหน่งแม้กระทั่งผู้ช่วยเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าคณะผู้ช่วยอะไรต่าง ไม่มีประกาศนียบัตรนักเทศไม่ตั้ง เจ้าวาดไม่เสร็จ ในด้านปกครองไม่ว่าท่านจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนถ้าไม่มีมาอยู่สำนักประยูรแล้วไม่ผ่านการอบรมตรงนี้ไม่ได้ใบเนี่ยอย่างน้อยก็ไปนวด จับขาประธานตั้งท่านมาก็ได้แล้ว ผม จะปีไหนยังไงผมก็ว่าเคยอบรมเดินผ่านๆไงให้มันมี อยู่วัดประยูร ด้านการปกครอง ท่านจะเข้าสู่ตำแหน่งอะไรก็ตาม ถ้าไม่มีก็ต้องไปไปอบรมให้ได้มาเตรียมเลยตั้งแต่พรรษานี้ ไม่งั้นผมไม่ตั้งอะไรทั้งสิ้นเลยเจ้าคณะก็ไม่ตั้งอะไรก็ไม่ตั้ง ด้านการเผยแผ่ การเผยแผ่เนี่ยหมายถึงในประเทศต่างประเทศ พวกเราที่เรียนจบปริญญาตรีบางทีก็ปฏิบัติศาสนกิจใช่ไหมครับ วันดีคืนดีก็มาให้ผมเซ็นแหละรับรองการปฏิบัติศาสนกิจ ผมก็ไม่ว่าอะไรผมเซ็นให้แต่ในพรรษาก่อนนี้หรือในปีที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจต้องจบหลักสูตร พระนักเทศ ไม่งั้นผมไม่เซ็น บอกให้เลยนะ ไม่มีการเซ็น ท่านต้องไปเข้าหลักสูตรพระนักเทศในพรรษาเนี่ย ปฏิบัติศาสนกิจเรียนปริญญาตรีสี่ปีเนี่ยท่านเรียบรีบทำไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยก็ได้ ต้องผ่านหลักสูตรวัดประยุรเอาเรื่องเทศเป็นหลักเลย จะไปต่างประเทศอะไรทีนี้ จะให้สตพจะอะไรไหมจะไปทัวร์ไปอะไรต่าง ถึงไม่ได้ไปเผยแผ่ แต่ท่านต้องมีตั้งแต่พรรษานี้นะผมให้โอกาส ไปอบรมนักเทศ และผมจะเซ็นสตพเซ็นเข้ามสขอตัว ไปเผยแผ่ต่างประเทศแล้วไม่เคยฝึกเทศ ผมไม่เซ็น แล้วท่านก็ไม่ใช่ยากเย็นอะไรแค่เดินผ่านเท่านั้นแหละ วันพระ วันละ วันพระละหนึ่งครั้งเดินไปให้เลขาเห็นหน้าเซ็นชื่อ มันจะไปยากเย็นอะไรตรงไหนเพียงแต่ให้ท่านมีใจรัก และผมบอกล่วงหน้าไว้เนี่ยตั้ง ในพรรษาส่วนมากสตพเขาก็ไม่ประชุมกันอยู่แล้ว ท่านก็ไป นะถึงจะไปทัวร์อินเดียมันก็แฝงอ่ะเดี๋ยวท่านก็เอาไปที่อื่น ทำแล้วก็ ใบรับรองอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีเงื่อนไขตรงเนี้ยเรื่องการเผยแผ่เรื่องอะไรก็ตามถ้าจะให้ออก เข้าไป รับรองท่านนะครับอยู่สำนักวัดประยุรต้อง ต้องผ่านการฝึกอบรมมิฉะนั้นเนี่ยวัดอื่นเอาไปกินหมด ผมไม่ค่อยสบายใจถ้าจะมาในยุคผมเป็นเจ้าวาดแล้ว ไม่สืบทอดประเพณีการเทศนา เป็นเรื่องเป็นราว ลงทุนหลักสูตรนะ แพงนะท่าน แม้แต่ในพรรษาก็แพงเพราะว่าโยมจะบริจาคเป็นล้านอยู่ เนาะไม่เปลี่ยนใจเนาะ ไม่เปลี่ยนใจเห็นไหม แล้วพวกท่านไม่สนใจเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆกว่าคนจะศรัทธามาบริจาค ทุนละเรโลก็เป็นล้านแต่ละรุ่นนี่ก็เหมือนกันคนจะบริจาค และพวกเรา ปล่อยให้ คนอื่นมารับประทานหมดอ่ะ พวกผมที่จัดให้เนี่ยเหนื่อยยากแสนเข็ญในหวังพวกท่าน สืบต่อ และถ้าท่านไม่สนใจ แล้วท่านจะบอกว่าท่านไม่มีพรสวรรค์ในหน้านี้ผมไม่ว่าอะไรแค่เดินผ่านไปเฉยๆท่านไม่ต้องไปขึ้นธงมุธมันให้มันมีความร่วมมือกันเท่านั้นแหละหนึ่งในนั้นน่ะจะได้คนดีคนเก่ง จากนั้นมา ส่วนที่ท่านที่เป็น พระเถระเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะผู้ช่วยคณะเราไม่ยุ่ง นะอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องปกติ ที่จะสนับสนุนท่านไปเผยแผ่อันนี้พูดถึง รุ่นใหม่ ว่ากันนะครับ ขอความร่วมมือ ปกครองศึกษาเผยแผ่ มันจะสัมพันธ์กับสาธารณสงเคราะห์ คือ สวดเนี่ย เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าจะมีเทศมีบรรยายมีอะไรต่างๆเนี่ยนิมนต์ท่านที่มีใบ ลายเส้นนี้หน่อย นะ ต่อไปจะเป็นโฆษกอะไรต่างๆแล้วก็ถ้าเป็นชุดสวดใหม่ หมายถึงใครจะเข้าชุดสวดใหม่เนี่ย เพราะต่อไปก็จะเทศได้แล้วเนี่ยก็มีตรงนี้ตัวที่แล้วก็ ยกผลประโยชน์ให้จนกว่าจะตาย คนใหม่มาก็เอาอันนี้มาแล้วก็มาเข้าฝึกเป็นชุดสวดสัมพันธ์กันหมด สาธารณสงเคราะห์ ส่วนสาธารณูปการเนี่ย คงไม่ต้องแล้วเนาะ ก็ อันนี้ทั้งหมดนะครับปกครอง ศึกษาเผยแผ่ สาธารณสงเคราะห์เชื่อมทั้งหมดรวมถึงธรรมศึกษาท่านด้วยนะ ใครจะไปสอนไปอะไรต่างๆเนี่ยยกเครื่องเลยนะ อย่ามามูมีมุบมิบนะ แล้วถามว่าผมดูจากอะไร การเซ็นทั้งหมดต่อไปนี้เนี่ย ให้เลขานุการวัดตรวจเอกสารอย่างที่ว่า มีใบไหมอะไรไหมแล้วค่อยค่อยมาเซ็น เท่านั้นเองครับเข้าตามตรอกออกตามประตูเพราะผมก็ไม่สามารถจะตรวจได้ทั้งหมด อย่าใช้อำนาจ ไม่ทางไม่ชอบนะ ให้มันตรงไปตรงมาเนี่ย ให้ประธานองค์การปกครองช่วยดูด้วย กำกับอีกทีหนึ่ง ส่วนสาธารณูปการนะครับ ผู้ช่วยด้วยนะผู้ช่วยเลขานะช่วยกันกลั่นกรอง เลขานุการวัดส่วนสาธารณูปการเนี่ยเราควรจะรับรู้ด้วยกันเดี๋ยวคนมาถามไม่รู้เรื่อง เขาล้อมรั้วทำไม โยมชอบถามว่าปิดวิหารหรือเปล่า นั่นน่ะหน้าวิหารน่ะ ล้อมตรงนั้นเพื่อซ่อม พระปราง สี่มุม สี่มุมเนี่ย เราจะปีนี้เราจะซ่อมพระปรางตรงมุมนี้ก่อน โดยกรมศิลปากร อีกสามมุม รวมถึงพื้น ในวิหารกรมศิลปากรจะมาซ่อมให้หมด นะครับก็แค่บอกญาติโยมว่าเราไม่ได้ปิดส่วนภายในวิหารนั้น วาดภาพ สิบราชการ ที่เกี่ยวกับ การพระศาสนา ก็ดำเนินการต่อไปกะว่าจะให้เสร็จปี ก็จะทันหรือเปล่าปีพระเจ้าอยู่หัวครองราชพระชนพรรษาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง หกรอบ ก็ใกล้แล้ว ก็ดูว่าจะถึงไหนอย่างไรก็ให้รับรู้รับทราบด้วยกัน ส่วน การ การเปิดวัดเนี่ยมันจะมีผล นะเปิดโบสถ์นะขอเปิดโบสถ์เปิดวิหารต่างๆกลางคืนคนก็มากันเยอะหมดเลยเดี๋ยวนี้วัดเรา กลางวันก็ทะลุไปข้างหลังเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือว่าจะออกนอกกุฏิตอนตอนแรกเนี่ยเราก็พูดถึงแค่ เขตพุทธาวาสนะ ที่ออกมาหน้าโบสถ์หน้าวิหารเขตพุทธาวาสต้อง ห่มจีวรให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้มันผ่านหน้ากุฏินั้น หมดไอ้จักรยานอะไรไปทั่ววัดหมดเลย เอาเป็นว่าออกนอกคณะเมื่อไหร่ก็ห่มผ้าให้เรียบร้อยอย่าเอาแอบสะตัวเดียวมา เพราะเรากำลังเหมือนกับมีแขก ทั่ววัดเลยเดี๋ยวนี้ ไปทะลุไปข้างหลังอะไรต่าง ทุกท่านเป็นเจ้าของบ้าน ช่วยกันเป็น เป็นเหมือนกับเป็นทูตของวัดนะฮะมีอะไรก็ ชี้แจงให้เขาเข้าใจเรื่องวัดวาอารามของเราฝึกไว้ ได้ภาษาอะไรก็เอาภาษานั้น จริงยังไม่ยังไม่ได้มีฝ่ายต่างประเทศเลยนะ ที่ที่จะต้อง เอ่อประชาสัมพันธ์ตรงนี้มันซึ่งจะจะต้องมีฝ่ายภาษาต่างประเทศอะไรต่างก็ยัง บุคลากรยังไม่พอ เอาเป็นว่าตอนนี้ วัดของเรา ปรับปรุงมากลงทุนมาก เมื่อลงทุนมากแล้วก็แพงเนี่ย แต่คนที่อยู่ไม่ได้รับการพัฒนาเนี่ยรักษาวัดไม่ได้หรอกท่าน บรรพบุรุษของเราเนี่ยส่งมาถึงรุ่นเราเขาก็พัฒนาคนให้เป็นมีคุณภาพพระเณร และตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ธรรมดาลงทุนเนี่ย หลายร้อยล้านมากนะท่าน ทุกท่านอาจจะไม่รู้ แล้วใช้คุ้มมาก ศาลาอย่างเช่นอาคารใหม่เนี่ยสิริภักดีธรรมนี่มีประชุมไม่ได้หยุด แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวกัน ผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ท่านควรจะต้องรู้มันเป็นการพัฒนาของท่าน ผมไม่ต้องการให้ท่านอยู่อย่างไม่ได้รับการพัฒนา ตึกรามแพงอย่างเดียวไม่มีประโยชน์อะไรเดี๋ยวมันก็พังท่าน ถ้าจิตใจของพวกเราไม่ได้รับการพัฒนาให้ท่าน ความรู้ความสามารถไม่ถึง ไม่มีประโยชน์เลยครับ รักษาวัดไม่ได้ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ด้านการศึกษาก็พัฒนาพวกท่าน ด้านการเผยแผ่ก็พัฒนาพวกท่าน เพื่อให้พวกท่านรับมรดกที่เราลงทุนญาติโยมศรัทธาแล้วมาพัฒนาเนี่ยจากไม่มีภาพฝาผนังมามีเนี่ย มันใช้เงินเท่าไหร่ ศาลาสกุลไทยเนี่ย เขาศรัทธาเขาทำอะไรไม่ใช่อยู่ก็ไปสวดสวดสวด ไม่ช่วยกันรักษาไม่ดูแล ไม่นานวัดก็เจ๊งท่าน ถ้าพวกท่านไม่พัฒนา และถ้ารุ่นใหม่เราเจ้าคณะไม่ร่วมมือเอาคน คนที่เขาอยากจะพัฒนาในด้านต่างๆเข้ามาอยู่นะ มันก็จบ เราไม่สามารถจะส่งต่อมรดกธรรม ไปยังรุ่นต่อไปได้ การเป็นตักกศิลาของด้านการเผยแผ่การเทศซึ่งผมรับตำแหน่งประธานศูนย์เผยแผ่กรรมการเผยแผ่แห่งชาติเนี่ย เป็นภาระหนักมากดูทั่วประเทศและวัดเราไม่ ไม่ได้พัฒนาให้สมกันเนี่ยอายเขาท่าน ผมก็พูดได้แค่นี้ครับขอฝากนโยบายและความร่วมมือกับทุกรูปเพียงเท่านี้ครับ